เล่าสู่กันฟัง by ตาก้องบ้องตื้นครับถ้า เป็นเพียงการเล่าเพื่อกรณีศึกษาแด่คนรุ่นหลังเท่านั้นนะขอรับเท่านั้นนะขอรับ ตำนานรักโลงคู่วัดหัวลำโพงครับ ท่านผู้ฟังครับ คนเรานั้นมันเลือกเกิดไม่ได้แล้วครับ แต่ก็เลือกที่จะเดินตามความปรารถนาของตัวเองได้ครับ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ50 กว่าปีแล้วครับรวมๆจะ60 ปีเข้าไปแล้ว เด็กชายตัวน้อยๆลืมตาดูโลกในราวๆเดือนพฤษภาคม 2481 ซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวของนายยงวิเศษแพทย์กับหม่อมหลวงหญิงบุญนาค ซึ่งสมัยนั้นก็นับว่าเป็นตระกูลที่มั่งคั่งมีหน้ามีตาในสังคมกันละครับ มีพี่ๆน้องๆรวมกันแล้ว5 คนด้วยกัน และเขาก็คือลูกชายคนเดียวของครอบครัว เด็กชายประโนดคือชื่อของเขา แล้วก็ตั้งแต่เล็กจนโตแล้วครับท่านผู้ฟัง ลึกๆแล้วเขามีจิตใจที่เป็นผู้หญิงครับทั้งที่เขานี่เป็นผู้ชาย อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าที่เขาเกิดมาห้อมล้อมไปด้วยพี่ๆน้องๆที่เป็นผู้หญิงล้วนๆกันหมด เรียกว่าเอ็นเอียงไปกับสิ่งแวดล้อมว่างั้นเถอะ สมัยก่อนนี่เขาเรียกคนที่เป็นชายแต่ใจเป็นหญิงว่ากระเทยครับ ต่อมาก็เปลี่ยนแปลงเรียกกันไปต่างๆนานาบ้างก็เรียกว่า กระเทยเอ่ยตุ๊ดเอ่ย อีสานนี่เขาเอิ่นว่าผู้แม่ครับท่านผู้ฟัง ก็แล้วแต่จะเรียกกันไปเถอะครับ แต่ทางครอบครัวของนายประโนดนี่ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันลูกตัวเองเลยไม่ได้รังเกียจประโนดเลยซ้ำยังสร้างบ้านหลังเล็กให้อยู่ต่างหากอีกหลังหนึ่ง เพื่อจะให้ลูกที่มีผิดเพศไปเนี่ยได้สังสรรค์กับพวกกระเทยด้วยกันว่างั้นเถอะ จะได้รวมกลุ่มกันหรือมีครอบครัวแบบกระเทยกระเทยก็อยู่อีกหลังหนึ่งไปเลย แสดงว่าพ่อแม่เขาไม่ได้รังเกียจละครับท่านผู้ฟัง ครั้นโตเป็นหนุ่มหลังจากที่ร่ำเรียนแล้วประโนดก็เข้าเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากรแล้วครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ว่างั้น ประโนดอยู่ที่นั่นก็ได้แสดงโขนของโรงเรียนศิลปากร แรกๆเขาให้เป็นตัวพระ แต่ครั้นเห็นความตุ้งติ่งความสวยงามเหมือนผู้หญิงของประโนดเขาเลยเปลี่ยนให้ประโนดเล่นเป็นตัวนาง ประกอบกับผิวพรรณของประโนดนี่เหมือนผู้หญิงแล้วก็สวยงาม ประโนดก็ได้รับบทเด่นครับ ได้เล่นเป็นนางสีดาในเรื่องรามเกียรติ์ว่างั้น ประโนดนี่พอแต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนผู้หญิงเปี้ยแล้วก็สวยกว่าผู้หญิงบางคนซะด้วยครับท่านผู้ฟัง แถมเขายังมีลีลาฟ้อนรำอ่อนช้อยเป็นผู้หญิงไปทุกกระเบียดนิ้ว ก็จึงทำให้ประโนดนี่โด่งดังในนามของนางสีดาในยุคนั้นล่ะครับ แถมเวลาเขาเข้าประกวดเทพีสาวงามประเภทสอง ประโนดก็คว้าเอารางวัลมาทุกเวทีการประกวด จนเขาได้รับฉายาว่านางงาม50มงกุฎละครับท่านผู้ฟัง ดังขนาดไหนนึกเอาสมัยนั้น นายประโนดนี่เธอโด่งดังมากในบทบาทของนางสีดา แต่ต่อมาเขาก็ถูกให้ออกจากโรงเรียนกรมศิลปากรแล้วครับ ให้ออกกลางคัน มันมีสาเหตุมาจากอะไรล่ะท่านผู้ฟัง สาเหตุก็คือ พักหลังๆเนี่ยประโนดเขาโด่งดังเขาก็เริ่มคบเพื่อนฝูงต่างสถาบันมากขึ้นมากขึ้น และแถมยังแอบรับงานเองตามสถานที่ต่างๆซึ่งการแอบรับงานนี่มันผิดกฎของโรงเรียนอย่างแรงในสมัยนั้นนะครับ ทำให้เธอต้องหลุดวงโคจรไปแบบงงๆเหมือนกัน ครั้นต่อมาประโนดหรือนางสีดาที่เคยโด่งดังเธอก็ได้พบกับแฟนคนแรกชื่อนายสมบูรณ์แถวแถวปากคลองตลาดนั่น คือนายสมบูรณ์นี่ก็เป็นผู้ชายเหมือนกับประโนด และต่อมาสองคนก็เกิดระหองระแหงกันทีขึ้นเนื่องจากว่าประโนดนี่เป็นคนขี้หึงเป็นคนขี้ระแวง เป็นคนจุกจิกเอาแต่ใจโมโหร้ายเนื่องจากเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลอาจจะติดมาว่างั้น สุดท้ายนายสมบูรณ์ก็จึงได้เลิกลากับประโนดไป ต่อมานายประโนดหรือนางสีดาก็ได้คบกับชายคนใหม่ครับหน้าตานี่หล่อเหลากว่านายสมบูรณ์อีก ชื่อนายชีพหรือนายสมชาติแก้วจินดา และความรักครั้งนี้ก็เป็นความรักที่เกิดขึ้นจากใจปรารถนาของทั้งคู่ จนในที่สุดทั้งคู่ก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยากันที่บ้านของประโนดนั่นเอง และทางญาติญาติก็มิได้ขัดข้องเพราะเห็นว่านายชีพนี่เป็นคนรักจริงมีความรักแท้กับนายประโนดนั่นเองแหละครับ ฝ่ายประโนดกับปรนนิบัติต่อชีพอย่างดีแบบกุลสตรีที่ควรจะทำเวลาดีนี่เธอก็ดีดีนะ
แต่ว่าถ้าใจดีก็ใจดีไปเลย
แต่เวลาร้ายเนี่ยโอ้โหประโนดนี่เป็นคนโมโหร้ายอารมณ์รุนแรง
อย่างเขา ข้าวเอาของใจเอาใจใส่ดูแลอย่างดีแต่จะร้ายก็ร้ายเลย
ยิ่งโมโหหึงแล้วก็โอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลย
ดีก็ดีเลยมีเอาอกเอาใจจน
ต่อมาก็มีเรื่องระหองระแหงกับชีพก็หนีไปอยู่แถวคลองเตยพักหนึ่ง ฝ่ายพี่ๆของประโนดก็ไปตามกลับมาหาประโนดเหมือนเดิมแล้วก็ทะเลาะกันอีกเหมือนเดิม ระหองระแหงกันมากขึ้นมากขึ้น เรื่องอะไรล่ะครับ ก็เรื่องที่ ชีพหรือสมชาติพักหลังเนี่ยกลับบ้านดึกบ่อยๆทำให้เธอไม่ไว้ใจ เมื่อเกิดปัญหาบ่อยขึ้นสุดท้ายคนทั้งคู่คือนายชีพสามีเนี่ยและก็นายประโนดหรือสาวสีดาเนี่ย ก็ได้ไปร่วมสาบานรักต่อกันที่วัดพระแก้ว ว่าทั้งคู่นี่จะรักจะเชื่อใจกัน จะมั่นคงต่อกันไปตลอด ถ้าหากใครคนใดคนหนึ่งเกิดตายไป อีกคนคนที่เหลือก็จะต้องตายตามไปด้วยว่างั้นเลย จากนั้นชีวิตของทั้งคู่ก็ทำท่าว่าจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับท่านผู้ฟัง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นอีกจนได้ครับคือเรื่องกลับบ้านดึกของชี ทำให้ประโนดนี่โมโห แล้วก็หึงหวงเพิ่มขึ้นอีก คราวนี้รุนแรงขึ้นกว่าเดิมจนในที่สุดชีพหรือสมชาติแก้วจินดานี่ก็เลย ออกจากบ้านไปต่างจังหวัดไม่กลับมาอีกเลย จากนั้นมา ประโนดก็อยู่เดียวดาย ไร้เงาของชีพผู้สามี ทั้งๆที่ทั้งคู่เนี่ยยังรักกันอยู่นะแต่ไม่เข้าใจกันเรื่องกลับดึกเนี่ยเรื่องหึงหวง ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆมันก็เกิดบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนฝ่ายชีพต้องถอยออกไปตั้งหลักทั้งๆที่ยังรักอยู่ ประโนดอยู่โดดเดี่ยวครับ ทำให้เธอคิดถึงอดีตของเธอที่ผ่านมา ซึ่งเธอเคยโด่งดังมากในบทสีดานักศึกษานาฏศิลป์กรมศิลปากร แต่เดี๋ยวนี้มันย้อนคืนเรียกคืนสิ่งเหล่านั้นกลับมาไม่ได้ เคยมีฉายาว่าเทพี50มงกุฎ ตอนนี้ร่างกายเธอก็ไม่เหมือนเดิม และตอนนี้เธอก็ยิ่งกลับมาถูกทอดทิ้งจากชายคนรักคนแล้วคนเล่าถึงสองคนสองครั้ง
แฟนก็ไม่อยู่อาชีพไม่อยู่อะนะคะ
ทำให้ประโนดมีอาการซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัวแล้วครับ
เขาก็กินเหล้าโวยวายเราก็
ประโนดเริ่มกินเหล้า
ไปหาเขา
เริ่มปล่อยตัว ทำให้ร่างกายนี่ทรุดโทรมครับ ในที่สุดเธอทนสู้กับชีวิตสภาพนี้ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ฟังเธอก็เลยกินยาตายที่ห้องนอนคนเดียว
เขาอยู่ที่บ้านใหญ่เนี่ยนะคะ คนเดียว
แล้ววันต่อมาพี่สาวและญาติมาเห็นเข้าพบว่าเธอนี่นอนน้ำลายฟูมปากอยู่ยังไม่สิ้นชีวิตนะ ก็รีบพาตัวเธอนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตไปที่โรงพยาบาลในที่สุดล่ะครับท่านผู้ฟัง ทางญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ได้นำศพของประโนดไปทำพิธีสวดอภิธรรมศพที่วัดหัวลำโพงแล้ว ครั้นเมื่อชีพผู้สามีรู้ข่าวเข้าก็รีบกลับมาและก็ร่วมงานสวดพระอภิธรรมศพด้วยความโศกเศร้า จากนั้นเขาก็กลับไปยังบ้านที่เคยอยู่กับประโนด ชีพก็ได้นำเอาภาพถ่ายของประโนดมากอดแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ทั้งคืนจนเช้า แล้วเขาก็แอบไปซื้อยาฆ่าแมลงไปตอนไหนไม่รู้ และเขาก็ได้ทำการดื่มยาฆ่าแมลงตายตามประโนดไปติดๆซึ่งญาติญาติก็ได้นำศพของชีพผู้ผัววางคู่กับโลงศพของประโนดผู้เมีย ซึ่งเป็นชายรักชายเหมือนกันชายเหมือนกันทั้งคู่แต่รักกัน แล้วก็ทำการสวดพระอภิธรรมด้วยกันไปที่วัดหัวลำโพง ซึ่งครั้งนั้นมันก็คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ใดมาก่อน ชายรักชายแล้วก็กินยาตายตามกันทั้งคู่แถมนำศพมาวางคู่กัน สวดอภิธรรมด้วยกันเผาด้วยกัน จนเกิดการเล่าขานเป็นตำนานรักโลงคู่วัดหัวลำโพง เล่ากันต่อๆมาจนเกือบจะ60 ปีแล้วล่ะครับ ถึงนายประโนดหรือนางสีดาในโขนรามเกียรติ์ แล้วก็นายชีพหรือนายสมบัติแก้วจินดาจะจากโลกนี้ไปนานกี่สิบปีแล้วก็ช่างเถอะ ก็ยังคงมีผู้คนรุ่นหลังกล่าวขานตำนานรักโลงคู่วัดหัวลำโพงมาจนทุกวันนี้ล่ะครับ นั่นก็ย่อมแสดงว่ามันเกิดจากอิทธิพลของความรักครับ อันความรักนั้น มันไม่มีพรมแดน ไม่มีชั้นวรรณะ ไม่เลือกเพศเลือกภาษาเลือกเผ่าพันธุ์ เพราะมันคือมหัศจรรย์แห่งหัวใจล่ะครับท่านผู้ฟัง เรื่องเก่าๆดีๆดังๆมันยังมีอีกเยอะ อยากให้ตาก้องบ้องตื้นหามาเล่าสู่ฟัง ก็ได้โปรดเอานิ้วมือทื่อๆขี้เล็บดำๆของท่าน กระแทกกระแทกจิ้มจิ้มมันลงไปที่ช่องปุ่มกดติดตามตรงนี้ตรงมือที่กำลังชี้ยิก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 อยู่เนี่ยเห็นเปล่าแล้วก็ช่วยกันแชร์ต่อไปด้วยจะได้มีกำลังช่วย